กัดครับทุกคนนะนะ มาแล้วครับ หลุดหลุด นี่ครับนะนะช่อนสวยๆกัดตรงนี้เลยครับผมตีมุมนี้ ฝากด้วยเลยนี่ กบติดปีกนะครับ สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนี่ช่อนไซส์สวยๆเลย โหปลา เข้าถังก่อนนะครับแป๊บนึงครับ นี่นะครับ เราจัดทรงนี่ ปุ๊บบิดเข้าไปนะครับนี่นะนะผลงาน กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับมาพร้อมกับใบหลิวฟิตเตอร์นะครับนี่ครับ ใบหลิวฟิตเตอร์ได้เยอะแน่นอนนะครับนี่ สีเหลืองครับ เป็นไงเหยื่อสวยจุดยุบตัว เยอะมากองศาเบ็ดเปิดเพียบนะครับ กัดยังไงก็โดนเนี่ยเป็นไง ใบหลิวดีดน้ำตีน้ำดัง สนั่นแน่นอนครับฝากไว้ด้วยครับกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนะนะ กัดอีกแล้วครับนะนะโดนอีกแล้วครับ โดนแล้วครับนะนะ โอ้โหเดี๋ยวนั่นฮะ ตัวแค่นี้ โอ้โห อันนี้ซูมออกแล้วนะ ชุบ โอ้ เดี๋ยว นี่นะนะ ตัวแค่นี้กัดติดนะครับ แล้วเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยเวลาปลาเล็กกัดเนี่ยเห็นไหม เหยื่อรูดขึ้นมาเลย เดี๋ยวเช็ดกล้องหน่อยครับ ขอโทษทีครับ เนี่ยครับนะนะ เป็นไง ตัวแค่นี้ก็กัดติด กบติดปีก สามจุดแปด นะครับกัดปากแหกแบกปลากลับบ้านมาพร้อมใบหลิวฟิเซอร์ได้เยอะแน่นอนนะครับแค่ชื่อก็เป็นมงคลมากๆแล้วนะครับฝากนะนะไว้ เป็นอีกหนึ่งเหยื่อที่น่าสนใจที่น่าติดตามที่น่าใช้กันมากเลยนะครับนะนะนี่ฝากเลยกบติดปีก สามจุดแปด นะครับกัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับ สีส้มมีปีกสวยๆเป็นไง แล้วไม่ต้องกลัวเนี่ยปากไม่ขาดแน่นอนเห็นไหม เนี่ยแล้วคือเวลาปลากัดเนี่ยผมก็วัดสวนเลยนะ เนี่ยตัวแค่นี้ก็ติดอะครับนะนะ ฝากเลยครับ กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้าน มาพร้อมใบหลิวฟิสเซอร์ได้เยอะแน่นอนสองใบตีกันดังตุ๊บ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 เยี่ยม โดนแล้วนะครับนะนะ โดนแล้วนะครับนะนะ ลงคอยนะครับตัวนี้ โอ้โหเต็มเต็มขอโทษครับนะนะ ขอโทษทีครับ ตั้งใจเดี๋ยวผมเช็ดให้ขอโทษครับ แม่นมากเลยครับขอโทษจริงๆครับ นี่ โอ้โห ลงคอเลยเหรอ คือปลาตัวแค่นี้นะครับโอ้ นี่ กัดติดอ่ะ กบติดปีกนะครับ สองจุดห้า นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับขอโทษนะนะอีกทีนะครับกบติดปีกนะครับ สามจุดแปด นะครับกัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับสีส้มนี่ใบหลิวฟิเซอร์เป็นไง โชว์ใบหลิวอ่ะนี่ใบหลิวฟิเซอร์ item ใหม่ของเรานะครับ เป็นใบหลิวฟิเซอร์นะครับได้เยอะแน่นอนนะครับนี่ฝากไว้ด้วยครับกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านมาพร้อมกับใบหลิวฟิเซอร์ได้เยอะแน่นอนครับนี่ช่อนไซส์เนี้ยลงคอเลยเป็นไง เป็นไงแฉวถ่ายรูปกันครับไป กัดแล้วครับนะ กัดแล้วครับ โอ้ตัวนี้ว่าวครับ ว่าวครับนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือ ด้วยความที่ไซส์ปลามัน มินิอะนะครับ ก็นั่นแหละไม่รู้อะ ตีไปเลยครับ ถ้าเป็น สองจุดห้า น่าจะเก็บเรียบนะครับแบบนี้ อุ้ยกัดหน้ากล้องครับนะนะ โดนครับนะนะ โดนอีกแล้วครับ มาแบบนี้ลู่ลู่ลู่มาเลยครับ นี่ครับนะนะ ผักบุ้งช่วยชีวิตปลา ก็คือน้องปลาจะขึ้นมาได้ไหมครับเนี่ย โห น้องปลา ชึบ มาแล้วครับ โอ้ โหเข้าตาเลยครับนะนะ เอาหลุดพอดีเลย แต่คือแบบ ขออภัยในภาพนี้ด้วยนี่ครับ ลูกกระตา หลุดออกมาเลยครับความโหดตัวเบ็ดคมมากครับนี่ แล้วเหมือนเดิมเลยครับนะนะ แต่ผมเอาลูก ตาแตกแล้วครับตัวนี้ เนี่ย เวลาปลาดิ้นหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวขาดนะครับนะนะเนี่ยขนาดรูด รูดออกมาจากกิฟเนี่ยผ่านอะไรออกมามั่งเนี่ยลูกหมุน กิฟ ผ่านออกมาหมดทุกอย่างแต่ปากไม่ขาดครับนี่เราดึงกลับคืนไปเลยนี่เป็นไงฟึบมาเหมือนเดิมเห็นไหม ไม่ต้องอะไรอ่ะเดี๋ยวผมเอาลูกตามันออกก่อนมันนี่เนี่ยเห็นไหมเหมือนเดิมครับปากไม่ขาด ปากแข็งมากนะตัวเนี้ย เนื้อยางนุ่มนี่องศาเบ็ดเปิด กว้างมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะวัดไม่ติด นี่แล้วใบหลิวสองใบ ใบหลิวฟิเซอร์นะครับ ได้เยอะแน่นอนเป็นไง นี่สวยๆเลยกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านฝากด้วยนะครับขอโทษนะนะด้วยถ้ากล้องมันเอียงนะครับนี่ก็ ไปครับถ่ายรูปครับ มีกัดนะครับนะนะ โดนครับนะนะ โดนแล้วครับ ยกขึ้นมาเลยครับนี่ ปึ๊บกับกล้องครับ เป็น ตัวนี้นะครับเป็น เจ้ากบติดปีก ตัวนี้นะครับนี่เป็น เจ้ากบติดปีก สามจุดแปด นะครับ สีส้มนะครับ นี่ โหเข้าเข้าตาครับแล้วนะ แม่นจัดนะครับ นี่สีส้มนะครับกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับมาพร้อมกับนี่ใบหลิว ฟิเตอร์ ได้เยอะแน่นอนครับนี่โห สวยๆงามๆใบหลิวนี่ตีน้ำดังมากนะครับนี่สองใบคู่ใบหลิวคู่นะครับสีส้ม ฝากไว้ด้วยครับกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านบวกใบหลิวฟิเตอร์ได้เยอะแน่นอนครับนี่นี่เป็นไงใบหลิวสวยๆงามๆอย่างนี้ปลาจะอดใจไหวได้ไง เหยื่อก็สีสวย สีสัน งามอลามเรื่องนะครับนี่ฝากไว้เลยนะครับกบติดปีก สามจุดแปด
I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter.